รุด ฟาน นิสเตลรอย กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าขอประเมินลูกทีมเสียก่อน ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้ รุด ฟาน นิสเตลรอยเริ่มต้นการคุมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการพาทีมเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-1 อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามถึงการเสริมทัพในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ฟาน นิสเตลรอยยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในการดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาโดยต้องการให้นักเตะปัจจุบันพิสูจน์ตัวเองก่อน ฟาน นิสเตลรอยสนใจยืมตัวโทบี้ โคลิเยอร์ดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เขาย้ำว่า เราได้พูดคุยกันเรื่องนั้นที่ลอนดอนก่อนที่ผมจะเซ็นสัญญาและพูดถึงตลาดหน้าหนาวและในช่วงซัมเมอร์ด้วย เรายังคุยกันว่าไม่ต้องเร่งรีบทำอะไรตอนนี้ทีมที่มีอยู่จะได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองในเดือนนี้มีเวลาหลังจากนั้นเพื่อประเมินให้มั่นใจหลังจากผมได้เห็นนักเตะด้วยตาของตัวเองฟาน นิสเตลรอยต้องการใช้เวลาประเมินศักยภาพของผู้เล่นที่มีอยู่ก่อนตัดสินใจเกี่ยวกับการเสริมตลาดในอนาคตเพื่อให้แน่ใจว่าการเสริมทัพจะตอบสนองความต้องการของทีมอย่างแท้จริง สำหรับแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้การมาของฟาน นิสเตลรอยเป็นสัญญาณที่ดีโดยหวังว่าเขาจะนำพาทีมกลับสู่ความสำเร็จอีกครั้งและการประเมินทีมอย่างรอบคอบก่อนการเสริมทัพแสดงถึงความตั้งใจที่จะสร้างทีมที่แข็งแกร่งและยั่งยืนในอนาคต